อันนี้คือการทดลองหุงข้าวด้วยแสงอาทิตย์ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นวัสดุถูกๆที่หาได้ง่ายๆ นี่คือผ้าบังแดดในรถยนต์ที่หาซื้อได้จากร้านหลักร้านค้า ยี่สิบบาท เวลาใช้หม้อต้องเป็นหม้อที่มีสีดำเพื่อไว้ดูดความร้อน และต้องเอาถุงพลาสติกหุ้มไว้ปิดให้มิดชิดเพื่อให้ความร้อนไม่ระเหยออกมา เวลาผ่านไปสักสองชั่วโมง ข้าวก็สุกด้วยแสงอาทิตย์อย่างที่เห็น และนี่คือข้าวที่หุงด้วยแสงอาทิตย์ สังเกตว่าข้าวออกมาสุกสวยงามดี เดี๋ยวลองตักออกมาดู ข้าวสุกทั่วทั้งหมด ดูน่ารับประทาน กำลังร้อนๆใช้เวลาสองชั่วโมง ก็ได้ข้าว <coughs> ที่หุงด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เสร็จเรียบร้อย